大家好 สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .หนึ่ง ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เรามาพบเจอกันในวิชาภาษาจีนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเทอมแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นเวลาที่นักเรียนจะต้องสอบแล้วก็ปิดเทอมใช่ไหมคะ อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังต้องตั้งใจเรียนอยู่นะคะ ถึงจะเป็นคาบสุดท้ายแล้วก็ตาม โอเคไหมคะ อ่ะสำหรับวันนี้ เราจะมีรูปอะไรให้นักเรียนดูก่อน นักเรียนเห็นสัตว์สองชนิดนี้ไหมคะ นี่คืออะไรเอ่ย มันคือสุนัขแล้วก็แมวถูกไหมคะ เป็นสุนัขและแมว และสิ่งที่มันแตกต่างกันคืออะไรคะ มันคือตำแหน่งที่มันอยู่ห่างกันใช่ไหมคะ อ่ะ วัดจากสายตาเรา นักเรียนว่าสุนัขหรือว่าแมวอยู่ใกล้เรามากที่สุด เอาใกล้นะคะ ใกล้ก่อน อ่ะ ใกล้คือสุนัขใช่ไหมคะ และไกลกว่าก็คือทางนู้นเลยก็คือแมวใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วจำที่ประโยค บทสนทนา อ่ะ ประโยคที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย 这是จุดจุดจุดใช่ไหมคะ 这是จุดจุดจุดก็คือนี่คือจุดจุดจุดนั่นเอง และถ้าสมมติว่าจะบอกว่านี่คือสุนัขล่ะคะ นี่คือสุนัข สุนัขภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย ออกเสียงว่า โก โก อ่ะ ออกเสียงว่าโกนะคะ นี่คือสุนัขก็ต้องพูดว่า 这是狗这是狗โอเคไหมคะ 这是狗แปลว่านี่คือสุนัข แล้วแมวล่ะคะ แมวล่ะ คำว่าแมว ออกเสียงว่าเมา เมา อ่ะ แต่ว่าแมวไม่ได้อยู่ใกล้เราใช่ไหมคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราชุดก็บอกแล้วว่าคำว่าเจ้อชื่อจะต้องใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆเรา โอเคไหมคะ แต่แมวมันไกลเรา เพราะฉะนั้นแมวจะต้องใช้คำว่าอะไรดีล่ะ อ่ะ เราจะบอกก่อนนะคะ คำว่านั่นคือนะคะ คำว่านั่นคือ นั่นคือภาษาจีนออกเสียงว่าน่าชื่อ น่าชื่อ อ่ะ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ น่าชื่อ น่าชื่อ อ่ะ น่าชื่อแปลว่านั่นคือนะคะ นั่นคือแมวก็ต้องออกเสียงว่าน่าชื่อเมา 那是猫เห็นไหมคะ แปลว่านั่นคือแมว จะใช้คำว่านั่นคือก็ต่อเมื่อพูดถึงสิ่งของที่อยู่ไกลหรือว่าอยู่ห่างตัวเรา โอเคไหมคะ อย่างเช่นสุนัขเห็นไหม สุนัขอยู่ใกล้เรา เราก็จะบอกว่าเจอชื่อโก เจอชื่อโก ก็แปลว่านี่คือสุนัขก็คือของที่อยู่ใกล้เราสุดใช่ไหมคะ แต่ว่าแมวอยู่ห่างออกไปไกลเลย เราก็จะบอกว่า那是猫那是猫ก็แปลว่าสิ่งของที่มันอยู่ใกล้ๆ ก็คือนั่นคือแมวนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา เรามาย้อนดูเหมือนเดิม ก็คือคำว่าเจ้อชื่อนะคะ เจ้อชื่อแปลว่าอะไรเอ่ย เจ้อชื่อก็แปลว่านี่คือนะคะ นี่คือใช้กับระยะใกล้ อ่ะ มีรูปภาพ อ่ะ เอาอันแรกก่อน เอาแรก อันแรกเอาเฉพาะพ่อดีกว่าค่ะ เอาเฉพาะคุณพ่อนะ ถ้าจะบอกว่านี่คือคุณพ่อ ภาษาจีนจะพูดว่าไงคะ นี่คือคุณพ่อ ก็ต้องพูดว่าเจ้อชื่อป้าป่ะ เจ้อชื่อป้าป่ะ ถูกต้องไหมคะ เจ้อชื่อป้าป่ะ แปลว่านี่คือคุณพ่อนะ และถ้าจะบอกว่านี่คือพิซซ่านะคะ นี่คือพิซซ่า อ่ะ เราก็ต้องพูดว่าเจ้อชื่อ比萨เจ้อชื่อ比萨เห็นไหมคะ ใช้คำว่าเจ้อชื่อนะ อยู่ใกล้เรานะ ต่อมาคำว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ถ้าจะบอกนี่คือแฮมเบอร์เกอร์ นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ ก็ต้องพูดว่าเจ้อชื่อ汉堡เจ้อชื่อ汉堡เห็นไหมคะ ใช้คำว่าเจ้อชื่อนะ ถ้าอยู่ในระยะใกล้ โอเคไหมคะ อ่ะ อันนี้เจ้อชื่อก็ทบทวนกันแบบรวดเร็วเลย ต่อมาคือคำว่า那是那是ก็คือที่เราช่วยพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือคำว่านั่นคือแมวใช่ไหมคะ นั่นคือแมว รอบนี้คือคำว่า那是那是คำว่า那是แปลว่านั่นคือนะคะ นั่นคือ อ่ะ ใช้กับระยะไกลนะคะ อ่า ในภาพนี้ก็จะมีวัวหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ที่อยู่ใกล้เรา และมีสุนัขหนึ่งตัวที่อยู่ไกลเราออกไปหน่อยใช่ไหมคะ อ่า แล้วแบบนี้นักเรียนคิดว่าสัตว์ตัวไหนควรใช้คำว่าน่าชื่อและสัตว์ตัวไหนควรใช้คำว่าเจ้อชื่อคะ อ่ะ เจ้อชื่อแปลว่านี่คือ และน่าชื่อแปลว่านั่นคือ อ่ะ เราจะถามก่อน ตัวไหนต้องใช้คำว่าน่าชื่อคะ น่าชื่อ น่าชื่อแปลว่าอะไรเอ่ย น่าชื่อแปลว่านั่นคือใช่ไหมคะ คือใช้กับสิ่งของหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลเราออกไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสุนัขตัวนี้เราก็ต้องพูดว่านั่นคือสุนัขใช่ไหมคะ นั่นคือสุนัข แล้วภาษาจีนพูดยังไงเอ่ย ภาษาจีนจะออกเสียงว่า那是狗那是狗เห็นไหมคะ แปลว่านั่นคือสุนัขหรือแปลว่านั่นคือหมานั่นเอง เห็นไหมคะ ต่อมาและคำว่าวัวล่ะ เห็นไหมคะ มีวัวหนึ่งตัวอยู่ข้างหน้า วัวภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก วัวภาษาจีนออกเสียงว่า หนิว หนิว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่านี่คือวัว ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงคะ ก็ต้องพูดว่า这是牛这是牛ใช่ไหมคะ แปลว่านี่คือวัวนั่นเอง อ่ะ เห็นไหมคะ แยกออกไหมระหว่างการใช้คำว่าเจ้อชื่อกับหน้าชื่อ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปตัวอย่างต่อไปดีกว่า เรามีสัตว์สองชนิดเหมือนเดิมเลยค่ะ เห็นไหมฝั่งซ้ายมือข้างหน้าเราจะมีอะไรคะ มันจะมีเป็นเสือใช่ไหม ตัวนี้ใช่เสือหรือเปล่า และตรงนู้นที่อยู่ห่างไกลกันออกไปนั่นคือเป็ดใช่ไหมคะ นั่นคือเป็ด อ่ะ เราช่วยถามเหมือนเดิมเลยค่ะ สัตว์ตัวไหนควรใช้คำว่าน่าชื่อ อ่ะ ตัวไหนคะ เป็นเสือหรือว่าเป็นเป็ด ตัวไหนควรใช้คำว่าน่าชื่อ จุดๆๆ และตามด้วยชนิดของสัตว์นั้นๆเลย อ่ะ คำว่าน่าชื่อควรใช้กับสัตว์ตัวไหนคะ อ่ะ ก็ต้องเป็นเป็ดใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็ดอยู่ไกล น่าชื่อแปลว่านั่นคือ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่านั่นคือเป็ด ภาษาจีนจะพูดว่าไงคะ น่าชื่อยา น่าชื่อยา ยาภาษาจีนแปลว่าเป็ดนะคะ น่าชื่อยาก็ต้องแปลว่านั่นคือเป็ดนะคะ นั่นคือเป็ด ต่อมา แล้วข้างหน้าล่ะ เราจะต้องพูดว่าไง อ่ะ เราก็ต้องพูดว่า这是老虎这是老虎แปลว่านี่คือเสือนะคะ นี่คือเสือ这是老虎老虎แปลว่าเสือนะคะ อ่ะ เห็นไหม 那是ใช้กับสิ่งของหรือว่าสัตว์ที่อยู่ไกลๆ 这是ก็จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ อ่ะ ต่อมา อ่ะ ในภาพนะคะ เราจะเห็นว่าฝั่งด้านหน้านะคะ จะมีป้าป่ามาหมาก็คือพ่อกับแม่นะคะ และฝั่งด้านหลังจะมีเด็กผู้ชายหนึ่งคน อ่า อันนี้เอาเป็นตัวเองละกัน นักเรียนถือว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นตัวเราเองนะ ก็คือ我นะคะ ที่แปลว่าฉันนั่นเอง โอเคไหม อ่ะ เราช่วยถามก่อน ถ้าจะบอกว่า อ่ะ ถ้าพ่อกับแม่อยู่ใกล้เราขนาดนี้ เราควรจะใช้คำว่าเจ้อชื่อหรือว่าหน้าชื่อนะคะ อ่ะ เราควรจะใช้คำว่าเจ้อชื่อใช่ไหมคะ เจ้อชื่อ และจะบอกว่านี่คือพ่อแม่นะคะ นี่คือพ่อแม่ ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงคะ ก็ต้องพูดว่า这是爸爸妈妈这是爸爸妈妈นักเรียนลองพูดดูนะคะ这是爸爸妈妈เห็นไหมคะ这是จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ และข้างหลังวอก็ต้องใช้อะไรคะ ข้างหลังที่เป็นวอหรือแปลว่าตัวเรานั่นเอง จะใช้คำว่า那是ใช่ไหมคะ那是我那是我ก็จะแปลว่า นี่คือฉันนะคะ นี่คือฉัน那是我เป็นไงคะ พอแยกกันได้ไหมเอ่ย这是กับ那是แตกต่างกันยังไงคะ这是คือใกล้ใช่ไหมคะ那是คือไกลอ่ะสิ่งที่อยู่ใกล้เรากับไกลเรานะคะอ่ะต่อมา อืม เราเพิ่งบอกคำตอบไปเมื่อกี้นี่เอง คำว่าเจ้อคำว่าเจ้อนะคะ จะต้องใช้กับคำไหนเอ่ยเจ้อคืออยู่ใกล้หรืออยู่ไกลคะอ่ะคำว่าเจ้อคืออยู่ใกล้ใช่ไหมคะคำว่าเจ้อคืออยู่ใกล้อย่างเช่น这是爸爸妈妈เหมือนประโยคเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า那ก็ต้องอยู่ไกลใช่ไหมคะ那是我那是我แบบเมื่อกี้นะคะ ก็คือนั่นคือฉันนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะต่อมา ต่อมาคือการบ้านนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วเลือกคำไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เอาพินอินไปเขียนใส่นะคะ รอบนี้เราช่วยให้เขียนเป็นพินอินอ่ะนักเรียนเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ ผู้หญิงเขาจะถือไม้อยู่หนึ่งอันใช่ไหมคะ เหมือนเป็นคุณครูเลย แล้วเขาก็จะชี้สัตว์ต่างๆ เห็นไหมคะ มีสัตว์อยู่สี่ชนิด เห็นอันแรกไหมคะ รูปแรกมันคือรูปของช้างใช่ไหมคะ ช้าง แล้วช้างอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลคุณครูท่านนี้คะ อ่ะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ไกลใช่ไหมคะ อยู่ไกล เวลาสัตว์หรือสิ่งของที่อยู่ไกล เราควรจะใช้อะไรคะ เราควรจะใช้คำว่าเจ้อชื่อหรือว่าหน้าชื่อคะ เราควรจะใช้คำว่านี่คือหรือว่านั่นคือดี อ่า เราควรจะใช้คำว่านั่นคือใช่ไหมคะ นั่นคือ เพราะว่าช้างตัวนี้อยู่ไกลกับคุณครูใช่ไหมคะ อ่ะ นั่นคือช้างภาษาจีนก็ต้องเป็น那是大象那是大象อ่ะ นักเรียนก็เขียนคำว่าหน้าลงไปได้เลย โอเคไหมคะ เขียนเป็นพินอินนะ รอบนี้เราช่วยให้เขียนเป็นพินอิน ก็เขียนคำว่าหน้าลงไปเลย แล้วคำข้างหลังเราช่วยมีให้มาหมดแล้วนะคะ ก็คือ是大象是大象ก็แปลว่าคือช้างนั่นเองนะคะ คือช้าง ส่วนข้อที่สองเห็นไหมคะ หมีแพนด้าอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลคะ อยู่ใกล้ใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนก็ดูเลยว่าถ้าอยู่ใกล้เราควรจะใช้คำว่าเจ้อหรือคำว่าหน้า โอเคไหมคะ มีแค่สองคำเอง การบ้านวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เราชูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำการบ้านได้ แล้วก็ตั้งแต่เรียนภาษาจีนมาจะเรียนเข้าใจนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราชูพูดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไป ขอให้นักเรียนอภัยให้เราชูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเทอมหน้านะคะ หวังว่าเราจะได้พบหน้ากันเร็วๆนี้นะ สำหรับวันนี้เราชูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ 谢谢大家拜拜。